เป็นไรลูก จี๊ดเป็นอะไรเอ่ย จี๊ดเป็นอะไรลูก หืม จี๊ดเป็นอะไร ทำไมสั่นๆนะคะ หืม หายใจแรงมากเลย จี๊ด เดี๋ยวจี๊ด เดี๋ยวจี๊ด เจ็บท้องไหม หืม อืม อืมอืม กินขนมขาไก่อืมอร่อย ตอนนี้จี๊ดกำลังจะไปคลอดแล้วนะคะ เราจะไปคลอดแล้วตัวสั่นหอบทั้งคืนขุด ขุดทั้งคืนเลย อาการเขา อ๋อ เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะใจเย็นเนาะ เดี๋ยวเขาได้ขึ้นเขียงแล้วค่ะ ขี้เยี่ยวปกติ จี๊ดใกล้คลอดแล้ว หลับแล้วหลับแล้ว คลอดแล้วออกมาแล้วค่ะมีหกตัว <laughs> น่ารักมากเลย อยากเลี้ยงแต่เลี้ยงไม่ได้แล้วค่ะมีแล้วสี่ตัว อันนี้คือปล่อยเปิดจองหมดนะคะ ขายแค่สี่พันนะคะทุกคนมารับเองเดี๋ยวลดให้ห้าร้อยค่ะ เออน่ารักมากเลยอยากเลี้ยง <laughs> เลี้ยงไม่ได้ ไม่มีแรงเลี้ยงละ เอ๊ะมีตัวเมียกี่ตัวยังไม่รู้ตัวผู้ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวไปแง้มขาน้องดู น่ารักเวอร์ อ่ามีใครสนใจไหมคะ อีอีอาอาจองได้เลยนะเพื่อนๆถึงบ้านแล้วนะคะตอนนี้แจ๋วจี๊ดก็กำลังฟื้นตัวจากที่สลบอยู่นะคะส่วนนี้ก็เป็น น้องเบบีนะคะเดี๋ยวจะต้องอบไฟก่อนนะคะ ตอนนี้น้องยังเอามากินนมไม่ได้นะคะทุกคน ร้องแง่แง่แล้วค่ะ เริ่มฟื้นแล้วนะคะ นี่ แจ๋วจี๊ดคลอดลูกแล้วนะคะมีน้องหมาหกตัว อ้ายตื่นเต้นมากเลย ร้องเงี้ยวเงี้ยว ร้องเงี้ยวเงี้ยว และนี่ก็คือสภาพของแม่นะคะที่ผ่าตัดมาเนาะ ยังฟื้นตัวไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลย ยังให้นมลูกยังไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกต้องอบสองชั่วโมงค่ะ เสียงร้องน่ารักจังเลย เอ๊จะสุกเมื่อไหร่นะอบขนาดนี้นะ เอ๊สุกหรือยัง อ่ะสุกหรือยัง เปิดดูเห่อะมาก รู้สึกตัวหรือยัง อ่ะรู้สึกตัวแล้วหน่อยนึง พร้อมยังคะพร้อมให้นมลูกยัง โอ้ยแฟบเลยนะคะผอมไปเลยค่ะผอมมากเลยค่ะ เริ่มลุกได้ทีละหน่อยละอ่า ความเห่อเห่อลูกหมา <laughs> เออเห่อ เห่อหนักมากเลยค่ะ นี่ นี่ นี่เห่อมากเลยตัวนี้ร้องร้องใหญ่เลยตัวนี้อ่า ร้องใหญ่เลย อืม เอ๊ะ น้องเบบี น้องเบบีอื้ออื้อ <laughs> น้องเบบีอื้ออื้อนะคะนี่นี่ขี้โอ้ยแข็งคาตูดเลยเดี๋ยวต้อง ขี้หรือไส้วะงั้นเดี๋ยวต้องดึงออกนะคะทุกคน นี่ อึก้อนเล็กๆอี นะน้องตัวเล็กนะเนี่ยแบบฝ่ามือเราปิดปิดมิดเลยอ่ะ น้องตัวเล็กอ่า น่ารัก ตัวนี้ตัวผู้นะคะมือน้อยน้อยอันน้อยนิดเอ้ย น้อยน้อยรักน้อยๆแต่รักนานๆนะ เอ๊ะ น่ารักเวอร์ค่ะทุกคนค่ะเห่อมากเลยอ่ะ เลี้ยงไม่ได้แล้วนะคะ คอกนี้ต้องขายหกตัวมันไม่ไหว <laughs> ท้องแรกแค่สามตัวนะ มือเล็กน่ารักอ่ะ นี่ยังอบอยู่นะคะ ก็เออมาเปิดน้องเขาทุกๆประมาณสิบห้านาทีได้อะค่ะ กลัวแบบว่าจะร้อนไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอให้น้องแบบ กระเสียกกระสนอยากจะกินนมก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ครบเวลาค่ะ น่ารัก ตัวนี้ตัวผู้ดื้อจังเลย ตัวนี้ดื้อจังเลยค่ะ เอ๊ะดิ้นใหญ่เลย ดื้อ ดื้อจังเลยค่ะ โอ้ โอ้อะดื้อจังเลย โอ้ อะดื้อนะคะตัวนี้